เธอเคยไหมแบบเข้าเกมไปแล้วก็แบบเงียบกริบ ไม่มีใครแชท ไม่มีใครดูมังกร ไม่มีใครรวมทีม แล้วเราก็ได้แต่คิดว่า นี่ฉันเล่น ROV หรือฉันกำลังอยู่ในซีรีส์แนวเอาชีวิตรอดอยู่คนเดียวกันแน่นะ ถ้าเคยรู้สึกแบบนี้ คลิปนี้คือเพื่อนที่พร้อมจับมือเธอเลยค่ะ ROV หรือ Arena of Valor เนี่ย เป็นเกมที่ใครๆก็รู้ว่ามันคือเกมทีมเวิร์กแต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าคนเดียวจะไปไหนไม่ได้ เพราะยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ การเล่นเดี่ยวใน ROV ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป และมันไปได้ไกลกว่าที่คิด ถ้าเข้าใจวิธีเล่นให้เป็นระบบ วันนี้เราจะพาไปล้วงทุกมุมของเกมนี้ ตั้งแต่พื้นฐานจนถึงวิธีเล่นเดี่ยวให้ขึ้นแรงปังๆ พร้อมใส่ใจเรื่องหัวใจคนเล่นทุกคนเลยค่ะ ROV หรือ Arena of Valor เนี่ย เป็นเกมที่ใครๆก็รู้ว่ามันคือเกมทีมเวิร์ก แต่เดี๋ยวก่อน อย่าเพิ่งคิดว่าคนเดียวจะไปไหนไม่ได้เพราะยุคนี้มันเปลี่ยนไปแล้วค่ะ การเล่นเดี่ยวใน ROV ไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป และมันไปได้ไกลกว่าที่คิด ถ้าเข้าใจวิธีเล่นให้เป็นระบบ วันนี้เราจะพาไปล้วงทุกมุมของเกมนี้ตั้งแต่พื้นฐาน จนถึงวิธีเล่นเดี่ยวให้ขึ้นแรงปังๆ พร้อมใส่ใจเรื่องหัวใจคนเล่นทุกคนเลยค่ะ ถ้าใครเคยรู้สึกว่าเล่นคนเดียวแล้วเหมือนหลงอยู่กลางสมรภูมิ คลิปนี้คือเพื่อนของคุณค่ะ เกม ROV หรือ Arena of Valor ที่เรารู้จักกันดีนี่แหละค่ะ เป็นเกมที่หลายคนมองว่าเหมาะกับการเล่นเป็นทีม แต่จริงๆ แล้วการเล่นคนเดียวก็สามารถพาแรงค์ทะยานไปถึง Conqueror ได้เหมือนกัน ถ้ารู้หลัก เข้าใจเกม และจัดจังหวะให้ดี และข่าวดีคือเราจะเล่าให้ฟังแบบละเอียด สนุก และไม่เครียดเหมือนอ่านคู่มือ ใน ROV มีโหมดการเล่นหลักๆ ที่เราควรรู้จักก่อนเลยนะคะ โหมดปกติ หรือ Classic Mode เหมาะกับคนที่อยากลองฮีโร่ใหม่ เล่นสบายๆ ไม่มีแรงตบ ใครอยากปรับมือก่อนขึ้นแรงค์แนะนำเลย โหมดจัดอันดับหรือ Rank Mode นี่แหละสนามจริงของสายจริงจัง เริ่มจาก Bronze Silver Gold ไล่ไปจนถึง Conqueror ใครอยากวัดฝีมือจริง ๆ โหมดนี้แหละใช่เลย โหมดพิเศษอื่น ๆ อย่างเช่น 5v5 วัดดวง Hook Wars หรือ Mid Lane Only ไว้เล่นคลายเครียด ไม่เน้นแรงค์แต่เน้นฮาสำหรับสายที่เหมาะกับการเล่นคนเดียวมีอยู่ไม่กี่ตำแหน่งที่บอกเลยว่าทำเกมได้เองไม่ง้อทีม นั่นคือ Jungle ตำแหน่งนี้ควบคุมจังหวะของเกมได้มากที่สุด ทั้งการเก็บ Objective ดันเลน ไป gank และลอบสังหาร แนะนำฮีโร่อย่างนาโครส คีรา หรือ ROE สำหรับคนที่มือไว Mid Lane ถ้าเล่น mage เก่ง คุมเลนกลางได้แถมยังเดินเกมไว ไปช่วยเลนอื่นได้ด้วย แนะนำ Ignis ดีรัก หรือทูเลนถ้าชอบระเบิด damage แม่นๆ Offlane สาย fighter อย่างโอเมน ฟลอเรนติโน หรือซาต้า ถ้าคุณมั่นใจใน 1v1 ตำแหน่งนี้พาแบกทีมได้เหมือนกัน เอาจริง ๆ นะ ถ้าใครเพิ่งเริ่มเล่น ROV แล้วแบบอยากรู้ว่าจะเล่นโหมดไหนถึงจะเห็นผลแรงค์จริง ๆ ไม่ต้องมองไปไหนไกลค่ะ พุ่งตรงเข้า rank mode เลยจ้ะ ไอ้โหมดนี่แหละ คือสนามจริง เส้นทางคนจริง เริ่มตั้งแต่ Bronze Silver Gold ไล่ไปจนถึง Conqueror คือเริ่มมาก็เหมือนปู ไต่บันไดเรื่อยๆ ขึ้นไปเรื่อยๆ แบบว่ากว่าจะถึง Conqueror เนี่ยนะ บางคนร้องไห้เป็นเพลงไปแล้วนะ แต่ขำๆนะ เราเองก็ไต่จากบรอนซ์มาแบบไม่รู้ตัวเลย ตอนแรกแค่เข้าไปเล่นเฉยๆ แล้วเฮ้ย ชนะติดกัน7ตาแล้วเหรอ เอ้า เอาวะ ลุยต่อ เล่นคนเดียวได้ไหม จะรอดไหม ตอบแบบไม่โลกสวยคือ ได้ค่ะ แต่ต้องใจนิ่งและไม่อินเกิน เพราะโซโล่นี่คือสุดของความดิบ ถ้าใจบางโดนเพื่อนพิมพ์ด่าเกมเดียวคือหลุดเลย แต่ถ้าคุมใจอยู่ มีสติตลอด โอกาสชนะจากการเล่นคนเดียวมีเยอะกว่าที่คิดนะ เราเนี่ยสายเล่นกลางกับ jungle เวลาเข้า rank ก็คือไม่ต้องพูดเยอะ หยิบตัวที่ถนัดไปก่อนแล้วคอยดูเพื่อน ถ้าเห็นว่าทีมเรายังไม่มีคน roam หรือยังไม่มีแท้งเราจะหยิบเสริมให้เลย ไม่ห่วงตำแหน่ง บางเกมทีมดีก็ดีใจ บางเกมทีมเงียบกริบก็ไม่เป็นไร ใช้ ping ให้เป็น แค่กด attack หรือ retreat จังหวะดีๆ เกมก็ไหลแล้ว ประสบการณ์ล้ำๆที่ได้จาก rank บางทีคุณไม่ต้องเก่งเวอร์ แค่เป็นตัวแปรที่เสถียรก็พอ เล่นสาย support คุม map ดีๆ เล่น jungle ก็เก็บวัตถุประสงค์ ไม่ไปวิ่งฆ่ามั่ว เล่น carry ก็แค่รู้ว่าเข้า fight เมื่อไหร่ ไม่ออกลีลา เอาจริง ๆ แล้ว ROV สอนเราอย่างหนึ่งคือ เกมนี้มันไม่ใช่เรื่องของใครเก่งสุด แต่คือใครเข้าใจเกมที่สุด และคุมอารมณ์ตัวเองเก่งที่สุด มีหลายครั้งมากที่เกมเราดูจะแพ้อยู่แล้ว แต่พอเราพิมพ์แค่ don't give up หรือ ping เบาๆว่า turtle เท่านั้นแหละ เพื่อนตื่น เดินตาม พลิก โซโล่แบบเทพ โซโล่แบบเพื่อนๆ แล้วไปได้ไกลแค่ไหน ถ้าเอาจริงๆนะ เล่นคนเดียวไปได้ถึง Conqueror ค่ะ แต่ต้องรู้บทบาทของตัวเอง เราเคยถามตัวเองเล่นๆว่า เฮ้ย ถ้าไม่มีเพื่อนเลย ฉันจะเล่นสายไหนดีวะ คำตอบที่ได้คือ เล่นสายที่พาเกมได้ และแก้สถานการณ์เองได้ เช่น jungle คุมแผน คุม fight เดินเกม mid บุกเร็ว ไปช่วยเลนข้างได้ตลอด roamer ถ้าเข้าใจเกมดีจริง จะเป็นตัวเปลี่ยนเกมเลย เล่นซ้ำๆให้คล่องตัวเดียว แล้วเราจะรู้ว่าเราทำได้โดยไม่ต้องรอใคร แล้วนะ อย่าคิดว่าการเป็น MVP คือคนที่ฆ่าเยอะที่สุด เพราะบางที MVP คือคนที่ตาย 3 ฆ่า 2 แต่ช่วยเพื่อนให้ทีมชนะได้ตลอด ROV เป็นเกม MOBA 5v5 ที่มีเลนแบ่งชัดเจนเลย Dark Slayer Lane มักจะให้ fighter หรือ mage ไปเพราะเน้น 5v1 และต้องพึ่งพาได้ใน late game Abyssal Dragon Lane ปกติจะเป็น carry บวก support ไปด้วยกัน Mid Lane Mage จะอยู่ตรงนี้คอยเคลียร์เคลื่อน minion ไว แล้วดิ้งช่วยเลนอื่น Jungle ใครที่อยู่ป่าจะมีสิทธิ์เก็บ buff และลอบเข้าตีฝ่ายตรงข้ามในจังหวะสำคัญ Roaming หรือ Support ช่วยเคลื่อนที่ทั้งแผนที่ คอยปกป้องหรือเปิดไฟให้เพื่อน ระบบในเกมมีทั้ง Emblem Talent และ Arcana ที่ควรอัพให้เหมาะกับฮีโร่ของตัวเองด้วยนะคะ สื่อสารกับทีมยังไงถ้าไม่เปิดไมค์คำตอบคือใช้ ping และคำสั่งด่วนค่ะ ping ถอยก่อน รวมทีม ศัตรูหายไปไหน ตั้งประโยคด่วนเช่น ช่วยดันมังกร ศัตรูอยู่ในพุ่ม ระวัง assassin การรู้ว่าเมื่อไหร่ควรพูดอะไรควรเตือนจะทำให้เพื่อนร่วมทีมเล่นง่ายขึ้นมากๆ แม้ว่าเราจะไม่ได้อยู่ด้วยกันจริง ๆ ก็ตาม ขึ้นแรงค์ได้แน่นอนบอกเลยว่าเห็นมาหลายคนแล้วที่โซโล่จนถึง Conqueror ได้ ไม่ใช่เพราะดวงแต่เพราะเข้าใจเกมจริง ๆ เคล็ดลับคือ เล่นฮีโร่ที่ตัวเองถนัดที่สุดไม่ต้องเปลี่ยนบ่อย ดู minimap บ่อยๆ ทุก 5 วิ จะช่วยให้มองเกมรอบตัวได้ดีขึ้นไปอีก อย่าใจร้อน อย่าเล่นคนเดียวแบบแยกทีมโดยไม่ดูสถานการณ์ ถ้าแพ้ อย่าท้อ ให้ถามตัวเองว่าแพ้เพราะอะไร แล้วเอาไปพัฒนาตัวเองในรอบหน้า เกม ROV เนี่ย ไม่ได้สอนเราแค่กด skill เก่ง แต่สอนว่าในชีวิตจริง จังหวะการตัดสินใจและการสื่อสาร คือหัวใจของการอยู่ร่วมกัน แม้ว่าเราจะไม่มีทีมที่รู้ใจ แต่ถ้าเราเชื่อมั่นในตัวเอง ฝึกฝนให้ดี มีวินัย และเข้าใจเกมอย่างแท้จริง เราก็สามารถเป็นผู้เล่นที่แข็งแกร่งได้ในแบบของเราเอง เพราะสุดท้ายไม่ว่าจะชนะหรือแพ้ ถ้าเราได้เรียนรู้อะไรจากเกม มันก็คือชัยชนะของใจเราอยู่ดี